มากรรม Battle of โล้น นะครับผม login นะครับผมกิจกรรมนี้ก็คือ login 1ชั่วโมง60นาทีนะครับผมได้รับ2ป้ายสุ่ม ใช้คำว่า2ป้ายสุ่มนะ ticket สุ่ม นะครับถ้า login 3ชั่วโมงนะครับ180นาทีก็ จะได้3 ticket สุ่มนะครับผม หรือสายเติมมันก็จะได้อีกแบบหนึ่ง นะเนี่ยซื้ออุปกรณ์ คือสายเติมนะครับผม นี่ เติม damage ได้ด้วยนะครับผมสายเติม ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้สายเติมเนาะ เรา จัดเลย บับ มันลดลงเปล่า5050ลด100หน่วย ปั๊บ ไม่ลด ไม่ลดนะครับผม ไม่ลด และไม่เสีย กดอีกที ไม่ลดด้วยไม่เสียด้วย แสดงว่าเราต้องเลือกอันหลังแล้วมั้ง เนี่ย เลือกหลังแล้วครับ เสียด้วย เสียด้วยไม่ลดด้วยนะครับผม แย่แล้ว โอเค อันกลางเหมือนเดิม โอเคลดมาแล้วนะครับ100ย้ำอีกทีฮะ อีก100ของแท้ เราย้ำกลางเลยไหม ย้ำกลางเลย100เอาเรื่องครับ นี่ ก็มาเล่นเก็บรอบชั่วโมงได้นะสำหรับคนที่ออนอยู่อะนะผมของรางวัลก็จะมีพวกเนี้ยครับผม เนี่ย minimap นะครับผมลายมังกรทองนะครับคุมจิต150 ปืนนะ ทลายภพ1วันนะครับผม หรือว่าจะเป็นกรณีที่เป็น บอสโลกนะครับ พลังชีวิตโลกก็มีนะครับผมก็จะเป็นลายเขียวนะครับแล้วก็ลายมนทินนะครับผม นะ ก็ร่วมสนุกกันได้นะครับผมจัดไป